ลับมีดให้คมกริบในพริบตาด้วยที่ลับมีดสี่รู และอุปกรณ์ลับมีดที่มีคุณภาพสูง แถมยังลับกรรไกรได้ด้วยนะทุกคนนะ คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้หรือไม่นะ มีดในครัวทื่อเกินใช้ ไม่คม พอจะหั่นเนื้อหรือผักได้อย่างง่ายดาย ต้องเสียเงินซื้อมีดใหม่บ่อยๆ เพราะมีดเก่าทื่อเร็ว ไม่มีเวลาหรือไม่รู้วิธีลับมีดให้คมเหมือนมืออาชีพ ถ้าคำตอบคือใช่ เรามีทางออกให้คุณแนะนำนี่เลย ที่ลับมีดสี่รูนะ และอุปกรณ์ลับมีดคุณภาพสูงตัวนี้ ลับได้ทั้งกรรไกรและมีดนะ ลับได้คมกริบในเวลาไม่กี่วินาที ด้วยระบบสี่รูที่ออกแบบมาเพื่อลับมีดทุกประเภท ทั้งมีดครัว มีดพก มีดทำงาน ใช้งานง่ายนะ ไม่ต้องมีทักษะพิเศษ แค่ลับมีดผ่านรูตามขั้นตอน ก็ได้มีดคมเหมือนใหม่เลยนะครับ ทนทานและปลอดภัย ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ใครที่สนใจนะ ตัวนี้มีพื้นกันลื่นด้วยนะทุกคนนะ เป็นยางกันลื่นเลย ด้ามจับเหมาะมือนะครับ จับเวลาลับมีดนะครับ ใครสนใจนะครับ ตอนนี้มีโปรครับ รีบสั่งก่อนหมดโปรนะจ๊ะทุกคน ใครสนใจไปสั่งได้ในตะกร้าด้านล่างเลยนะ กับที่ลับมีดสแตนเลสสามศูนย์สี่ตัวนี้